ເຮໂລ สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาววอน จะพาทุกคนนำ พี่น้องนารากรเนาะ เป็นคนไทยที่เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์เนาะที่มาเฮ็ด คลิปเกี่ยวกับเมืองลาวก็ถือว่าหลายเนาะทุกคน แล้วเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่ว่าฮู้แบบสถานที่หรือว่าฮู้อีหยังหลายๆอย่างวัฒนธรรม ของลาวเฮานี่หลายกว่าคนลาวอีกเนาะสาวอนเป็นคนลาวสาวอนก็ยังบ่ได้ฮู้ซ้ำว่า สะหวันนะเขตมีการจัดงานแบบนี้เนาะทุกคน นั่นก็คืองาน สวรรค์ฟันเฟสเนาะทุกคนสาวอนก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะ สาวอนก็จะ มาเบิ่งในคลิปนี้ บางทีเนาะสาวอนมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็อาจจะเป็นได้ในอนาคตก็เว้าบ่ได้เนาะทุกคน แต่ว่านั่นแหละเราก็มาเบิ่งอยู่ในนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันกับสาวอนเนาะก่อนอื่นเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปเนาะหรือว่าเจ้าของช่องเนาะไทยลาว Together เนาะหรือว่าพี่น้องนารากรเนาะ ที่สาวอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลยสาวอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้ไปพร้อมๆกันกับสาวอนเนาะบางคนอาจจะฮู้หรือบางคนอาจจะยังบ่ฮู้ก็มีเนาะทุกคนว่า อยู่สะหวันนะเขตเนาะเพิ่นมี การจัดงานแบบนี้ทุกๆปี เนาะทุกคน บางที ปีหน้าเนาะมีคนอยากไป ก็เป็นไปได้เนาะทุกคนอ่ะนั่นแหละไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยกับสาวอนเนาะไปกันเลย Let's go.
ตอนนี้ผมมาฮอดสะหวันนะเขตแล้วนะครับ ที่นี่สปปลาวครับ แล้ว 5 วันนี้นะ 19 ถึง 23 ผมจะพาไปสวรรค์ฟันเฟสครับ แล้ววันนี้เป็นพิธีเปิดนะครับ 5 วันนี้มีอะไรบ้างเวทีแต่ละเวทีมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ แต่วันนี้เนี่ยสวรรค์จริง ๆ อากาศเย็นมากๆที่ลาวหนาวแล้วครับ ที่ไทยเนี่ยหนาวหรือยังวานนี้นะ เย็นแล้วนะ วันนี้หนาวกว่าอีก ที่สะหวันนะเขตเมื่อเช้าผมดู 16 องศา และตอนนี้ 9 โมงเช้านี่ 18 องศาครับที่นครหลวงเวียงจันทร์ก็ 18 องศาเหมือนกัน แล้วเมื่ออื่นวันอื่นๆเนี่ยก็จะหนาวขึ้นอีกนะ เป็นอย่างนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยแผ่ลงมาที่สปปลาวแล้วก็ลงมาที่ประเทศไทยครับ แต่วันนี้นะฮะเราจะไปสะหวันนะเขตครับ ไปดูนะฮะว่าพิธีเปิดจะเป็นยังไง แล้วก็เช้าวันที่ 19 20 21 นะฮะตอนเช้าเลยนะก็จะมีการใส่บาตรกันครับ นั่นคือพระสงฆ์108 องค์นะฮะก็เข้ามาใส่บาตรกันนั่นคือทุกๆ ปีจะเป็นอย่างนี้นะครับ การเริ่มต้นงานที่ดีนะฮะก็จะมีการทำบุญใส่บาตรกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 นั่นคือตอนบ่าย3เนี่ยพิธีเปิดนะจะมีขบวนมากมายเลยจากคณะรัฐกร งานภาครัฐแขวงเมืองนะครับ แล้วก็ 14 ตัวเมืองบ้านกับ 1 นครนะที่ผมอยู่นี่คือนครไกรสอนพรหมวิหารครับ ประเทศสปปลาวนี่มีนครหลวงคือนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ และคือนครปากเซ นครหลวงพระบาง แล้วก็นครไกสอนพรหมวิหารครับ ที่นี่ผมอยู่ที่สะหวันนะเขตนะครับ แล้วก็ทุกวันนะฮะนั่นคือ 19 20 21 22 23 5 วันเต็มๆเลย จะมีเวทีอยู่ประมาณ 3-4 เวทีเลยนะ ข้างหลังที่คุณเห็นอยู่นี่คือเวทีวัฒนธรรมครับ จะมีการศิลปะฟ้อนวัฒนธรรมนั่นคือ 5 วันเต็มๆนะ อีกเวทีหนึ่งนั่นคือเวทีบันเทิงครับ นั่นคือฟรีคอนเสิร์ตนะฮะ จะมีศิลปินดังของสปปลาวนะฮะเข้ามาลื่นรมย์กันทุกๆ คืนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะม่วนชื่นนะ แล้วก็พิเศษสุดนะฮะปีนี้นะฮะมีโซนของประเทศไทยด้วย คือตอนนี้แบบสวยงามมากเลยนะ เมื่อกี้เราผ่านมาฮะก็จะมีโซนเวียดนาม โซนจีนนะ แล้วก็โซนลาวนะครับ โซนไทยนี่ตรงข้ามกับโซนลาวเลยนะ สวยงามมากๆเลย เขาบอกว่าธีมออกมาเป็นลักษณะของทะเลไทยครับ
โอ้โห
คือจริง ๆ แล้วสปปลาวก็อยากไปเที่ยวทะเลนะ ไทยเองก็เลยกลายเป็นว่าเอาใจครับ เป็นธีมของโทนโซนทะเลนะฮะเราจะเห็นผ้าบาติกของภาคใต้ของลาวนะก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะ เพื่อสร้างความแตกต่างครับ นั่นคือจะเป็นวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่นะ อยากจะให้เขามาชมเลยครับว่าเมืองไทยมีดีอะไรบ้างนะฮะ ที่นี่สะหวันนะเขตนะ บอกแล้วจริง ๆ ว่าเขาจัดใหญ่ขึ้นทุกๆปี แล้วไทยเองก็สวยงามมากเลย เพราะว่าสะหวันนะเขตถือได้ว่าเป็นแขวงที่ม่วนซื่น บันเทิง ทุกๆ คนที่ไปเจริญเติบโตอยู่แขวงต่างๆ ก็จะกลับมานะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นศิลปินระดับแถวแนวหน้านะฮะ ซึ่งปีละครั้งของแขวงสะหวันนะเขตครับที่ได้เข้ามานะฮะ เข้ามาช่วยกันเพื่อให้งานนี้เนี่ยม่วนชื่นครับ อย่างที่เห็นครับ นั่นคือวันนี้อากาศเย็นมากๆเลย เหมือนประมาณว่าผมเจอคุณติ๊กนะฮะ สมาคมนักธุรกิจหญิงของแขวงสะหวันนะเขตนะ บอกว่าเปิดแอร์เตรียมไว้ให้ทุกคนเลย เปิดแอร์ไว้ให้เย็นๆเลย ซึ่งเที่ยงนะครับ อากาศเย็นมากๆเลย หลังจากนี้นะครับก็จะมีแสดงกิจกรรมมากมายนะ ไม่ว่าจะมีการชกมวยนะฮะ หรือว่าจะเป็นแต่งคอสเพลย์ เราจะเห็นว่าสะหวันนะเขตนี้เอาใจทั้งผู้สูงอายุผู้เฒ่า ขณะเดียวกันก็วัยรุ่นหนุ่มสาวนะ ได้มีการแสดงออกครับ แล้วก็คือหลังจากนี้นะฮะ 5 วันเป็นต้นไปนะ วันนี้วันที่ 19 ผมจะบรรยายนำเสนอรีวิวในทุกๆวันนะครับ ว่ากิจกรรมของแขวงสะหวันนะเขต ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้มาร่วมงานเลย ขอแนะนำครับว่าให้มาสักครั้งครับ ผมมาแล้ว 3 ปีซ้อนครับ แล้วคิดว่าน่าจะมีต่อๆไปครับ พลาดไม่ได้ครับ ที่นี่แขวงสะหวันนะเขต สปป ลาวครับ
โอ้โห ทุกคน สาวพรบ่ฮู้มาก่อนว่าอยู่สะหวันนะเขต สปป ลาวเฮาเนาะ มีงานแบบนี้นำเนาะทุกคน กะเพิ่งได้มาเห็นในคลิปนี้เนาะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเนาะ พี่น้องนารากรเนาะทุกคน กราบขอบพระคุณช่องไทยลาวทูเกเตอร์เนาะ ที่เผยแพร่ ให้เฮาได้เห็นแบบนี้นะทุกคน ให้เฮาได้ฮู้แบบนี้เนาะ เพราะว่าสาววอนเนาะก็บ่เคยฮู้มาก่อนว่าเพิ่นจัดงานแบบนี้ทุกๆปีเนาะทุกคน นั่นแหละ คือเฮาได้เห็นแบบนี้ เฮาก็ โอ้ ได้ฮู้ได้เห็นเนาะว่าเมืองลาวเฮาก็มีแบบนี้เด้อ แบบนี้หั้นนะทุกคน นั่นแหละเนาะ สาววอนก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อ สำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยากซัพพอร์ตสาววอน อยากให้กำลังใจสาววอน ก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย
ขออนุญาตฝากช่องน้อยๆ นี้แหน่เด้อ สาววอน Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อ สำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยากซัพพอร์ต อยากให้กำลังใจสาววอน ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย